โซเชียลเตือนภรรยาครูเต้ยหลังโพสต์คลิปพาลูกไปเที่ยว เรียกได้ว่าทำเอาฮือฮาเป็นอย่างมากเมื่อช่วงค่ำคืนที่ผ่านมา หลังจากเต้ยอภิวัฒน์บุญอเนกหรือที่รู้จักกันดีครูเต้ยเจ้าของงานเพลงดังอย่างอีหล่าเอ๋ยถ้าอ้ายหน้าใหม่อยู่บ่ได้ที่มียอดวิวสูงถึง 200 ล้านวิว หลังจากเต้ยได้จัดแฟนมิทติ้งให้แฟนคลับได้มากระชับมิตรและมินิคอนเสิร์ตให้เหล่าแฟนคลับหายคิดถึง พร้อมจัดเซอร์ไพรส์เล็กๆแต่อบอุ่นใจไม่ไหวให้เหล่าแฟนคลับ โดยได้ประกาศกลางงานเปิดตัวว่าตนเองนั้นมีลูกสาวชื่อน้องตั้งใจ วัยแค่1 ขวบ พร้อมแฟนสาวขนมศศิกานต์ท่ามกลาง เดินบนเวทีด้วยอาการเก็บอาการไม่อยู่ทั้งคู่หลังจากที่ทั้งคู่เปิดตัวลูกสาวน้องตั้งใจแล้ว ก็เห็นโมเมนต์น่ารักน่ารักของเขาอยู่บ่อยครั้ง ก่อนหน้านี้พวกเขาพาครอบครัวไปเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจ มีคลิปถ่ายน้องตั้งใจน่ารักน่ารักนั่งบนที่สูงทำเอาหลายคนใจหวิวเตือนคุณแม่หลังสาวขนมเป็นคนโพสต์คลิป ครูเต้ยเห็นถึงกับบอกว่าเดี๋ยวนะ เอาไปนั่งตอนไหน หัวใจจะวาย และชาวโซเชียลอีกหลายคนคอมเมนต์ด้วยความเป็นห่วงทั้งบอกว่าจับหน่อยค่ะ เราผู้ไม่เคยให้ลูกนั่งแบบนี้เลย กลัวกลัวน้องตก ปลายเท้ามีคนจับใช่ไหมคะ ดูจากตัวน้องโยก ทำไมให้น้องนั่งคนเดียวแบบนั้น อันตรายมากนะ เป็นต้น ซึ่งสาวขนมก็ออกมาชี้แจงแล้วค่ะว่าขอบคุณที่เป็นห่วงน้องนะคะ แม่ยายกับหม่ามี้คอยดูคอยจับอยู่ตลอดค่ะ ให้น้องนั่งถ่ายรูปกับพี่ๆอีกคนแป๊บเดียวค่ะ ในคลิปดูเหมือนนาน หม่ามี้เอาคลิปมาสโลว์ค่ะ